ดีที่สุดเท่าที่แพนเคยลองทานมาเลยค่ะ Nuviv โฟร์ in วัน Solution ตัวนี้ละค่ะ
ทุกคนคะ แพนมีความลับวิธีย้อนอายุเซลล์มาบอกค่ะ แพนเริ่มดูแลตัวเองมา เก้า ปีแล้วค่ะ อืม แต่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือเซลล์เราเนี่ยเริ่มแก่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ใครๆก็บอกว่าแพนดูดี แพนเลยอยากจะมาบอกเคล็ดลับให้ค่ะ การมีตัวช่วยเป็นเรื่องปกติของคนที่ดูแลสุขภาพ นี่เลยค่ะ ของดีบอกต่อ ดีที่สุดเท่าที่แพนเคยทาน Nuviv โฟร์ in วัน Solution ตัวเดียวครบเลยค่ะ มีทั้งสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ Resveratrol C ลิขสิทธิ์จากอเมริกาที่มีงานวิจัยระดับรางวัลโนเบลรองรับ ดูดซึมได้ดีกว่า Resveratrol ทั่วไปมากถึง สามร้อย เท่า มี Plant-based Protein หรือโปรตีนสะอาดจากพืชพรีเมียม หก ชนิดทั่วโลกค่ะ มี Prebiotic Grade Premium Go Force และไฟเบอร์จากธรรมชาติ ดูแลสุขภาพลำไส้ให้กลับมาดีสุดๆ และก็ยังมี เอ็น เอ ดี Plus Booster และวิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยปรับและเพิ่มพลังให้การทำงานของเซลล์ให้เหมือนวัยหนุ่มสาว ทานต่อเนื่องเหมือนแพนเลยนะคะ รู้เลยค่ะว่าทุกระบบในร่างกายทั้งไขมันน้ำตาลและอื่นๆดีขึ้นหมดเลยค่ะ ทานวันแรกนะคะ รู้สึกได้ถึงพลังงานที่สดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่เพลียง่าย ออกกำลังกายก็รู้สึกมีพลังมากๆ ผิวสุขภาพดีด้วยล่ะค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัย แพนมั่นใจ Nuviv ค่ะ อยากฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงดีเหมือนได้ย้อนวัยอีกครั้ง แนะนำ Nuviv เลยค่ะ